นี้นะคะครูออนมีสอนเวิร์กช็อปดอกไม้สีเทียนผู้ใหญ่นะคะสำหรับคนเริ่มต้นพอดีเลยค่ะช่วงบ่ายแต่ว่าตอนนี้ยังมีเวลานะคะ ก็เลยจะมาให้ทุกคนนะคะ ดูว่าเดี๋ยวครูออนจะมีใช้ตัวสีเทียนกล่องนี้ด้วยนะคะ เป็นสีเทียนที่ทำมาจากขี้ผึ้งรำข้าวนะคะ แล้วก็กล่องเนี่ยคือแบบสวยงามมากนะคะ ใครที่ไม่ได้สามารถที่จะมาลงเวิร์กช็อปของครูออนได้เนี่ยก็สามารถที่จะจิ้มพิกัดที่ครูออนแปะไว้ให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะมีหลายไซส์นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ 24 สีก็จะมีสีน่ารักน่ารักมากมายเลยนะคะ จริงๆครูออนทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะวาดอะไรน่ารักน่ารักกันอีกค่ะ
นี่นะคะ made with rice bran wax นะคะ กล่องแบบคุณภาพดีมากนะคะ คือยังไม่ใช้แค่จับกล่องนี้ก็ฟินแล้วนะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก เดี๋ยวจะสอนสีเทียนดอกไม้นะคะ เป็นดอกไม้เลยแล้วกัน ใช้ง่ายใช้ลื่นสุดๆนะคะ สีสดแตะไปนิดเดียวก็คือสีแบบออกมาเลย ออกง่ายมากนะคะ แล้วก็ไม่เลอะมือด้วย เพราะว่ามันเหมาะสำหรับเด็กด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กใช้ดีนะคะ กดจิ้มที่พิกัดได้เลยนะคะ ของตัวรำข้าวอยู่นิดนึงด้วย จะไม่ได้ฝืดแบบทั่วๆไปนะคะ texture ได้หลายแบบนะคะ แล้วก็ดูสีสีเขียวนี้แบบน่ารักสุดๆนะคะ ลงแบบเบาสบายมือไม่ได้ต้องกดอะไรเยอะแยะเลย เพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะคะ อันนี้ผ่อนคลายมากนะคะ สีเทียนนี่มันไม่เลอะด้วย ไม่ค่อยมีกากอะไรด้วยนะคะเนี่ย ระบายแบบสะอาดๆไม่หงุดหงิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ไงบ้างคะ ง่ายนิดเดียวเองทำแป๊บเดียวเลยนะคะ ได้รูปดอกไม้น่ารักน่ารักจากเจ้ากล่องนี้นะคะ ใครที่สะดวกเดินทางมาที่สตูดิโอของเรานะคะ จะอยู่แถวแจ้งวัฒนะ 15 ก็สามารถมาลงเรียนในเวิร์กช็อปแบบกลุ่มหรือว่า 1 ต่อ 1 เรียน private ก็ได้นะคะ ถ้า private ก็จะเลือกได้ว่าอยากจะเรียนอะไรเรียนไปเพื่ออะไร แล้วก็คือคุยในรายละเอียดได้เลยเลือกวันเวลาที่อยากจะเรียนได้นะคะ ส่วนแบบกลุ่มก็รอเป็นรอบๆที่ครูออนประกาศในบ้านเขียวบ้านฟ้าชื่อเดียวกันเลยนะคะ @on.art.book ค่ะ